สวัสดีครับวันนี้ ผมจะพาทุกท่านไป ชิมร้านหมาล่า 5 บาท ไม้ละ 5 บาท ในหมู่บ้านพฤกษาบี บอใบไม้สระอีบีพฤกษาบีคลอง 3คลองหลวงปทุมธานี นะครับได้ข่าวว่าร้านนี้ขายดีและอร่อยมากโอเคครับเดี๋ยวเจอกันที่ร้านหมาล่านะครับ ครับนี่ที่ทำการนิติหมู่บ้านพฤกษาบีนะครับ ร้านหมาล่าไม้ละ 5 บาทจะอยู่ตรงข้ามกับ ที่ทำการหมู่บ้านพฤกษาบีนะครับ นี่ครับร้านหมาล่า 5 บาทนะฮะในหมู่บ้านพฤกษาบีบอยบี คลอง 3คลองหลวงปทุมธานีเนี่ย5 บาท คุณยายมาซื้อทุกวันไหมครับ ไม่ทุกวัน
ยายไม่
อร่อยไหมอร่อยไหมเดี๋ยวลง YouTube ให้ดู
อร่อยค่ะ
อร่อยนะนี่แม่ค้า เอาแม่ค้าคนสวยสัมภาษณ์หน่อยแรงบันดาลใจที่มาขายหมาล่าไม้ละ 5 บาทตรงนี้
หมูไหมคะ
ถามแรงบันดาลใจที่มาขาย
แรงบันดาลใจเหรอคะ ก็ คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะขายเลยนะหม่าล่าเพราะว่ามันแบบว่ามันจุกจิกมันอะไรอย่างเงี้ยมัน ค่อนข้างแบบว่าจุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าวันนี้เราเห็นว่า พี่แรงบันดาลใจมาจากพี่ที่รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะเขาขายแล้วเขาก็แนะนำ
ได้สูตรมาจากเขาใช่ไหม
ก็ ลองผิดลองถูกค่ะไม่ถึงกับได้สูตรมาจากเขาก็ เห็นนี่แหละว่าอะไร ใส่อะไรมั่งก็เลยลองผิดลองถูกกันก็เลยมาได้สูตรได้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะที่ว่า
ขายมากี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
เข้าปีที่5ค่ะ
เข้าปีที่ 5ตรงนี้ตรงไหนนะอ่ะเชิญชวนให้มาซื้อหน่อยตรงนี้ตรงไหน
พฤกษาบีค่ะหมู่บ้านพฤกษาบี
ตรงข้ามกับนิติ
นิติค่ะ
หมู่บ้านพฤกษาบีคลอง 3คลองหลวงปทุมธานี
ซอย 13ค่ะซอย 13ค่ะ
นะ
สวัสดีค่ะ5 บาท5 บาทเลยค่ะอีกอย่างมันลูกค้าจับต้องได้ค่ะ5 บาท แล้วก็ ซื้อครบ100แถมไม้อะค่ะแถมหนึ่ง
ครบ 100แถมไม้
แถมหนึ่งไม้ค่ะ เดี๋ยว
ลูกค้าเต็มเลยลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าขาประจำ
5 7 8 90เอาครบ100ไหมคะ
ทุกอย่าง
อ๋อ
ไม้ละ 5 บาทหมาล่า
แยกกันหมดเลยเหรอคะ 90
นะครับในหมู่บ้านพฤกษาบีของ 3คลองหลวงปทุมธานี
130ค่ะ แยก
นี่ลูกค้าประจำ
อันนี้เอาอะไรคะเอาเผ็ดเหรอคะ
ย่างกันสดๆ
ฮะ เอาเผ็ด เอาเผ็ดหมดทุกถุงเนาะ
โอ้ยแม่ค้ามีแต่สวยๆอ่ะ <laughs> ดู YouTube ผมแล้วมาซื้อเยอะๆนะ
เผ็ดเผ็ด
แม่ค้าร้านนี้มีแต่สวย
ร้อยเท่าไหร่นะ130คุณยายแถมไม้หนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะอันนี้ลูกค้ามาอีกแล้ว ลูกค้า
ๆนี่ลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าเต็มเลยนะฮะช่วงนี้ขายดีตั้งแต่ช่วง5โมงเย็นถึงช่วง6โมงเย็นนี่ขายดีมากนะครับ
เอาใส่
เป็น หมาล่า นะฮะประเภท ไก่หมู เนื้อ ผัก ทุกอย่างเลยครับ ไม้ละ 5 บาท
อ๋อพอดีน้อง
แม่ค้า3คนนะแม่ค้า
เพราะว่า มีกิจกรรมคนเดียวเขาบอกเราก็เลย ไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวกลับมาเอา
ไปซื้อของให้
ตรงข้ามกับที่ทำการ หมู่บ้านพฤกษาบีนะฮะที่ทำการนิติหมู่บ้านพฤกษาบี นะครับ ท่านที่จะมาซื้อ ขายตั้งแต่ประมาณสัก4โมงเย็นจนถึง6โมงเย็นนะฮะ ที่บริเวณหน้าร้านนะฮะ
เนี่ยอันนี้มีอีกอัน
อ๋อ จะเปลี่ยนตารางเวลาใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูกลับเข้าของยายเท่าไหร่เดี๋ยวหนูกลับเข้าออฟฟิศไปส่งไฟล์ให้ไหมพี่
เพราะว่า ใส่อันนี้ 445ก็เหลือ140เหลือ140เดี๋ยว คุณยายเอาผิดหมดเลยนะคะ
แม่ค้าหมาล่านะครับ แม่ค้าหมาล่า วันนี้มาขาย3คนนะฮะ ดูม่านแม่ค้าก่อนนะฮะ
ทำไมต้องมีเสียงตามมาเขา เราเนี่ยมันร้ายกาจ
ผมเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำใช่ไหม
ครับผมมาทุกวันครับ
มาทุกวัน
อร่อยมาก
อร่อยขนาดไหน
อร่อยโคตรโคตร
อร่อยโคตรโคตรนะ
ครับ
คืออร่อยสุดๆ ต้องมาลองต้องมาลอง โอเคโอเค ครับร้านหมาล่า5 บาทนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาบีคลอง3คลองหลวงปทุมธานีเรานี่เองนะครับ อย่าลืมนะครับมาอุดหนุนกันหน่อยนะฮะ น้องๆใจดี ซื้อ100แถม1ซื้อ100แถม1นะครับ นี่ฮะช่วยกันย่าง
มาไม่ต้องตัดออกนะอันนั้นอ่ะ อันไหน
ข้างหน้าข้างหน้าเซ็กซี่ข้างหลังสุดป่วง
หน้าเซ็กซี่อ่ะ จุดขายเลยจุดขายของร้านเลย
อันนี้ของงานกี่ค่ะ สาม
ขายทุกวันไหมครับ
ไม่อะค่ะ
ไม่ทุกวัน
หนูไม่ได้มานี่ต้องสัมภาษณ์คนนู้น
เหรอ
จำเป็นจำแบบว่ายามจำเป็น
ยามจำเป็นมาช่วย
มาช่วยบ้าง
อ๋อมาช่วยพี่สาวใช่ไหมอ๋อคนนี้พี่สาว
ป้าข้างบ้านค่ะ อันนี้ป้าข้างบ้านอะรู้จักกัน
อ๋อ มาช่วยใช่ไหม
อยู่บ้านข้างๆกัน
อ๋ออยู่บ้านข้างๆบ้านมาช่วยกันคนนี้เจ้าของ
ป้าค่ะ
คนนี้เขาเรียกว่าอาเจ้เหรอ
ป้าป้าป้า
ป้านี่ย่าง
กับอะไรอ่ะ
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย ซอย28ในหมู่บ้านพฤกษาบีมาซื้อบ่อยเนาะ นะ
ธรรมดายายไม่ก็มาเด็ก
ครับ ครับ ไม้ละ5 บาทนี่เขาก็ให้เยอะอยู่นะ
จ้ะ
ให้เยอะนะ
พอทานได้จ้ะ
พอทานได้ในยุคนี้นะครับในยุคนี้พอทานได้นะครับ
ที่เหลือให้กลางๆใช่ไหม
ครับไม้ละ5 บาทลองดูนะฮะ นี่ไม้ละ5 บาทเองนะครับไม้ละ5 บาทนะฮะ สดๆใหญ่ๆนะครับ มาได้เลยนะฮะอุดหนุนกันนะฮะคนคลอง 3คลองหลวงปทุมธานี อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาบีนี่เองนะครับ
ซอย 13ค่ะป๋า
นี่ ซอย13นี่ไม้ละ5 บาท ถ่ายกันให้ชัดๆเห็นเลยฮะ ไม้ละ5 บาท ผักก็มีนะครับ ที่เห็นนี่ไม้ละ5 บาทนะครับ ขายหลากหลายนะฮะหลากหลายคนขาย
ญาติพี่น้องช่วยกัน
ญาติพี่น้องเป็น ในครอบครัวเขาเรียกอุตสาหกรรมในครอบครัว
อันนี้อะไรอันนี้เผ็ดอะไรเจ๊
นี่
เนี่ยป๋า
5 บาท
5 บาทก็ทานได้ค่ะ
บรรยากาศ การขาย การย่างของร้านหม่าล่า5 บาทของเรานะครับ ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆนะฮะเพราะ ให้เยอะ ของสดนะครับ แม่ค้าก็น่ารักนะฮะ
บอกว่าถ้า ไปชาบูได้เลยนะ
ติดต่อไปทำบุญได้ติดต่อนอกสถานที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์โทรอีกทีนะครับ เบอร์โทรหน่อยครับ
091ค่ะ 619 9237ค่ะ
เจ๊สร้อยใช่ไหม
ค่ะ
เจ๊สร้อย
โทษทีนะวุ่นวายนิดนึง ถ้าลูกค้าเยอะก็จะวุ่นวายนิดนึง
บรรยากาศร้านบรรยากาศร้านนะ และคนที่มารอซื้อ ได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจที่จะรับประทานหมาล่า 5 บาท อร่อยอร่อยนะฮะราคาถูกๆไม้ใหญ่ๆหมาล่า 5 บาทนะฮะ
นี่ถ้าไม่ได้ทานทะเลไป
นี่คือสต็อกที่ยังไม่ได้ย่างนะฮะเสียบไม้แล้วก็มาไว้ในนี้เยอะนะฮะ โอ้ยขายหมดนี่ก็รวยแล้วครับ ขอให้รวย ขอให้รวย
ขอบคุณค่ะวัน
สวัสดีครับ วันนี้ ผมจะพาทุกท่านไป ชิมร้านหมาล่า 5 บาท ไม้ละ 5 บาท ในหมู่บ้านพฤกษาบี บอใบไม้สระอีบีพฤกษาบีคลอง 3คลองหลวงปทุมธานี นะครับ ได้ข่าวว่าร้านนี้ขายดีและอร่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันที่ร้านหมาล่านะครับ ครับนี่ที่ทำการนิติหมู่บ้านพฤกษาบีนะครับ ร้านหมาล่าไม้ละ 5 บาทจะอยู่ตรงข้ามกับ ที่ทำการหมู่บ้านพฤกษาบีนะครับ นี่ครับร้านหมาล่า 5 บาทนะฮะในหมู่บ้านพฤกษาบีบอยบี คลอง 3คลองหลวงปทุมธานีเนี่ย5 บาท คุณยายมาซื้อทุกวันไหมครับ ไม่ทุกวัน อร่อยไหมอร่อยไหมเดี๋ยวลง YouTube ให้ดู
อร่อยค่ะ
อร่อยนะ นี่แม่ค้า เอาแม่ค้าคนสวยสัมภาษณ์หน่อยแรงบันดาลใจที่มาขายหมาล่าไม้ละ 5 บาทตรงนี้ ถามแรงบันดาลใจที่มาขาย
แรงบันดาลใจเหรอคะ ก็ คือจริงๆอ่ะไม่ได้อยากจะขายเลยนะหม่าล่าเพราะว่ามันแบบว่ามันจุกจิกมันอะไรอย่างเงี้ยมัน ค่อนข้างแบบว่าจุกจิกหลายสิ่งหลายอย่างแต่ว่าวันนี้เราเห็นว่าเออ พี่แรงบันดาลใจมาจากพี่ที่รู้จักกันเนี่ยแหละค่ะเขาขายแล้วเขาก็แนะนำ
ได้สูตรมาจากเขาใช่ไหม
ก็ ลองผิดลองถูกค่ะไม่ถึงกับได้สูตรมาจากเขาก็ เห็นนี่แหละว่าอะไร ใส่อะไรมั่งก็เลยลองผิดลองถูกกันก็เลยมาได้สูตรได้ลูกค้าเนี่ยแหละค่ะที่ว่า
ขายมากี่ปีแล้วกี่ปีแล้ว
เข้าปีที่ 5
เข้าปีที่ 5ตรงนี้ตรงไหนนะอ่ะเชิญชวนให้มาซื้อหน่อยตรงนี้ตรงไหน
พฤกษาบีค่ะหมู่บ้านพฤกษาบี
ตรงข้ามกับนิติหมู่บ้านพฤกษาบีคลอง 3คลองหลวงปทุมธานี
ค่ะซอย 13ค่ะ สวัสดีค่ะ 5 บาท 5 บาทเลยค่ะทุกอย่างมันลูกค้าจับต้องได้ค่ะ5 บาท แล้วก็ ซื้อครบ100แถมไม้อะค่ะแถมหนึ่งไม้
ครบร้อยแถมไม้
แถมหนึ่งไม้ค่ะ เดี๋ยว
ลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าขาประจำ
5 7 8 9 10เอาครบ100ไหมคะ
ทุกอย่าง
อ๋อ
ไม้ละ 5 บาทหมาล่า
แยกกันหมดเลยเหรอคะ 90
นะครับ ในหมู่บ้านพฤกษาบีคลอง 3 คลองหลวงปทุมธานี
130 แยกแยก
นี่ลูกค้าประจำ
อันนี้เอาอะไรคะเอาเผ็ดเหรอคะ
ย่างกันสดๆ
ฮะ เอาเผ็ด เอาเผ็ดหมด ทุกถุงเนาะแต่แค่แยกตะกร้า
โอ้ยแม่ค้ามีแต่สวยๆอ่ะ
อันนี้อะไรนะ
<laughs>
อันนี้ไม่ต้องนี่ใช่ไหม
ดู YouTube ผมแล้วมาซื้อเยอะๆนะ
ต้องหรอกก็คือแค่เผ็ดเผ็ดเผ็ดเนาะ
แม่ค้าร้านนี้มีแต่สวยๆ
ร้อยเท่าไหร่นะ130คุณยายแถมไม้หนึ่งค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ลูกค้ามาอีกค่ะ เออ ลูกค้า
นี่ ลูกค้าเต็มเลย ลูกค้าเต็มเลยนะฮะ ช่วงนี้ขายดีตั้งแต่ช่วง 5 โมงเย็นถึงช่วง 6 โมงเย็นนี่ขายดีมากนะครับ
ใช่ค่ะ เอาใส่อันไหนใส่ได้
เป็น
ได้ไหนบอก
หมาล่า นะฮะประเภท ไก่หมูเนื้อ ผัก ทุกอย่างเลยครับ ไม้ละ 5 บาท
นี่ อ๋อพอดีน้อง
อันนี้แม่เขียน
แม่ค้า 3 คนนะแม่ค้า
เตรียม เพราะว่า มีกิจกรรมคนเดียวเขาบอกเราก็เลยไม่ได้เข้ามา
เดี๋ยวกลับมาเอา
ไปซื้อของให้
ใส่ไม่ใส่ เนี่ยคนละ50 บาทสองอย่าง
ตรงข้ามกับ
อันนี้เป็น
ที่ทำการ
อันนี้
หมู่บ้านพฤกษาบีนะฮะที่ทำการนิติหมู่บ้านพฤกษาบี นะครับ ท่านที่จะมาซื้อ
เผ็ดมากนะคะ
ขายตั้งแต่ประมาณสัก 4 โมงเย็นจนถึง 6 โมงเย็นนะฮะ ที่บริเวณหน้าร้านนะฮะ
เนี่ยอันนี้มีอันนึง
อ๋อจะเปลี่ยนตารางเวลาใช่ไหมคะเดี๋ยวหนูกลับเข้าของยายเท่าไหร่เดี๋ยวหนูกลับเข้าออฟฟิศไปส่งไฟล์ให้ไหมพี่
ยายเอา เดี๋ยวแป๊บนึงต้องนับใหม่ เพราะว่า ใส่อันนี้ 4 145ก็เหลือ140เหลือ140เดี๋ยว คุณยายเอาเผ็ดหมดเลยนะคะ
แม่ค้าหมาล่านะครับ แม่ค้าหมาล่า วันนี้มาขาย3คนนะฮะ ดูม่านแม่ค้าก่อนนะฮะ
ทำไมต้องมีเสียงตามมา เราเนี่ยมันร้ายกาจ
ครับผมเป็นลูกค้าประจำ
ลูกค้าประจำใช่ไหม
ครับผมมาทุกวันครับ
มาทุกวัน
อร่อยมาก
อร่อยขนาดไหน
อร่อยโคตรโคตร
<laughs> อร่อยโคตรโคตรนะ
ครับ
คืออร่อยสุดๆต้องมาลองต้องมาลอง
ไม่เชื่อต้อง
โอเคโอเค ครับร้านหมาล่า5 บาทนะฮะ อยู่ในหมู่บ้านพฤกษาบีคลอง3คลองหลวงปทุมธานีเรานี่เองนะครับ อย่าลืมนะครับ มาอุดหนุนกันหน่อยนะฮะ น้องๆใจดี ซื้อ100แถม1ซื้อ100แถม1นะครับ นี่ฮะช่วยกันย่าง
มาไม่ต้องตัดของหน้านะ
อันไหน
ข้างหน้าเซ็กซี่ข้างหลังเป็นส่วง
ขายเลย
อันนี้ของยายเมื่อกี้
ขายทุกวันไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่ทุกวัน
หนูไม่ได้มานี่มันต้องสัมภาษณ์คนนู้น
เหรอ
จำแบบว่ายามจำเป็น
ยามจำเป็นมาช่วย
มาช่วยบ้าง
อ๋อมาช่วยพี่สาวใช่ไหมอ๋อคนนี้พี่สาว
ป้าข้างบ้าน
อ๋อมาช่วยใช่ไหม
อยู่บ้านข้างๆ
อ๋ออยู่บ้านข้างๆบ้านมาช่วยกัน คนนี้เจ้าของ
ค่ะ
คนนี้เขาเรียกว่าอาเจ้เหรอ
ป้าป้า
ป้าป้านี่ย่าง
จับอะไร
อยู่ตรงไหนครับเนี่ย ซอย 28 ในหมู่บ้านพฤกษาบี มาซื้อบ่อยเนาะนะครับ ครับ ไม้ละ5 บาทนี่เขาก็ให้เยอะอยู่นะ
จ้ะ
นะให้เยอะนะ
พอทานได้จ้ะ
พอทานได้ในยุคนี้นะครับ ในยุคนี้พอทานได้นะครับ
ที่เหลือเผ็ดกลางๆใช่ไหม
ครับไม้ละ5 บาท ลองดูนะฮะ นี่ไม้ละ5 บาทเองนะครับ ไม้ละ5 บาทนะฮะ สดๆ ใหญ่ ๆ นะครับ มาได้เลยนะฮะ อุดหนุนกันนะฮะ คนคลอง3คลองหลวงปทุมธานี อยู่ที่หมู่บ้านพฤกษาบีนี่เองนะครับ
ซอย 13ค่ะ
นี่ ซอย 13 นี่ไม้ละ 5 บาท ถ่ายกันให้ชัดๆ เห็นๆเลยฮะ ไม้ละ 5 บาท ผักก็มีนะครับ ที่เห็นนี่ไม้ละ 5 บาทนะครับ ขายหลากหลายนะฮะ หลากหลายคนขาย
ญาติพี่น้องช่วยกัน
ญาติพี่น้องเป็นในครอบครัวเขาเรียกอุตสาหกรรมในครอบครัว
อันนี้เผ็ดอะไรเจ๊
นี่
เนี่ยป่า
5 บาท
5 บาทก็ทานได้ค่ะ
บรรยากาศ การขาย การย่างของร้านหม่าล่า5 บาทของเรานะครับ ลูกค้าก็มีมาเรื่อยๆนะฮะเพราะ ให้เยอะ ของสดนะครับ แม่ค้าก็น่ารักนะฮะ ติดต่อไปทำบุญได้ติดต่อนอกสถานที่ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเบอร์โทรอีกทีนะครับ เบอร์โทรหน่อยครับ
091ค่ะ 619 9237ค่ะ
เจ๊สร้อยใช่ไหม
ค่ะ
เจ๊สร้อย
โทษทีนะวุ่นวายนิดนึง ถ้าลูกค้าเยอะก็จะวุ่นวายนิดนึง
บรรยากาศร้านบรรยากาศร้านนะ และคนที่มารอซื้อ ได้เลยนะครับท่านใดสนใจที่จะรับประทานหมาล่า5 บาทอร่อยอร่อยนะฮะราคาถูกๆไม้ใหญ่ๆหมาล่า5 บาทนะฮะ นี่คือสต็อกที่ยังไม่ได้ย่างนะฮะเสียบไม้แล้วก็มาไว้ในนี้เยอะนะฮะ โอ้ยขายหมดนี่ก็รวยแล้วครับ ขอให้รวยขอให้รวย
ขอบคุณค่ะวัน
วิดีโอ